I'm a big, big girl in a big, big world.
นี่
น้องบีน้องบีก๋วยจับยวนน้องบีมาเร็ววันนี้ว่างไหม พี่ว่าง
บีมาเร็ว
นับเด็ก
วันนี้ใครมานะคะพี่เน
มีหน้าคลางชื่อ
วันนี้ผู้สาวมานะคะผู้สาวสวยมาหาพี่เนนะคะวันนี้เราจะมา ลงสตอรี่ให้ดูกัน
ไม่หึงใช่ไหม
ไม่ค่ะเพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
พูดหน่อยดิ
มึงทำไมเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
บีบอกว่าหยุดว่างมากมาเลย
มาเลยมาเลย
มาเลย
พี่พีทบอกอะไรอ่ะ
มาเร็วพีต้มไอ้นี่ให้กินต้มก๋วยจั๊บให้กิน
ก๋วยเตี๋ยวไก่ไก่ย่างเต หน้าบาง
พี่หนึ่งสวัสดีครับแกงแพนด้า บอกไปว่าเหม็นไผ่ของมึงเหมือน
สภาพ
แม่บอกว่า
วันนี้ว่าง
กำนันชวนเล่นให้
ไฟแล้ว
ก็ได้อยู่เออ
ห่วย
แฟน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 จ้า แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแขกตากลมผมยาว ผิวพรรณก็เป็นสีขาวๆความสูงความยาว160พอดี พูดขี้เลยว่าสันเอากอมหนูบอกแล้วว่าพี่เนไปขี้มา
แก่ตลอด
รุ่งเช้าจนตี 5
ทำหน้าทำตาเลย ร้องเพลงทำหน้าทำตาเลย
ตอนกลางคืน 6 โมงแรง หนูร้องเพลงค่ะ ฝนตกก็กางร่มหนาวก็ห่มผ้าไม่สบายก็กินยาที่พูดมาไม่ได้เป็นหมอนะคะเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงค่ะ ฝนตกก็กางร่มหนาวก็ห่มผ้าไม่สบายก็กินยาที่พูดมาไม่ได้เป็นหมอนะคะเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงค่ะ พี่เนชอบคนสวย วันหนึ่งพี่เนเจอคนที่สวยกว่าหนูพี่เนก็ต้องทิ้งหนูไป แต่ถ้าพี่เนบอกว่าพี่เนชอบคนรวยถ้าวันหนึ่งพี่เนเจอคนที่รวยกว่าพี่เนก็ต้องทิ้งหนูไป แล้วถ้าวันหนึ่งพี่เนบอกพี่เนชอบคนดี ถ้าวันหนึ่งพี่เนเจอคนที่ดีกว่าพี่เนก็ต้องทิ้งหนูไปไปจิ้นกับคนอื่นนะ
อ๋อแล้วถ้าพี่บอกว่าพี่ชอบครูล่ะ
ครูสะ
ครูเบียร์
ยังไม่ทันได้ครบนะคะพี่น้องหมายถึงเมื่อกี้เป็นคำกรนะคะ เมื่อกี้เป็นคำกรนะคะ อยากใส่เดียวกับคนที่อยู่ในใจเธอเด้ เอ๊ะ ทำไมเป็นเรานะ <laughs>
หมดหัวใจ เวลาจะหมุนไป แต่หัวใจ ของเราไม่เปลี่ยนแปลง เป็น ดังโชคชะตา สบตาเท่านั้น รู้เลย